คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สิบเก้า สิงหาคม เนื้อเดียวกัน มัทธิวบทที่ สิบเก้า ข้อ ห้า และตรัสว่า เพราะเหตุนี้ผู้ชายจะละบิดามารดาไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ สิบเก้า ข้อ สามถึงห้า
การที่ชายและหญิงเป็นเนื้อเดียวกันตามที่พระคัมภีร์ตอนนี้กล่าวถึง ถูกสงวนไว้สำหรับชีวิตสมรสเท่านั้น การล่วงประเวณีคือการมีความสัมพันธ์ทางเพศนอกชีวิตสมรส แม้ความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิงที่ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ทางกายภาพ ไม่ว่าชายและหญิงจะมีความสัมพันธ์ในการแต่งงานหรือไม่ก็ตาม การกระทำทางกายเป็นการผูกพันเป็นเนื้อเดียว นี่คือเหตุผลที่ความสัมพันธ์ทางเพศนอกการแต่งงาน ไม่ว่าจะนอกสมรสหรือการสมรสเป็นสิ่งที่เป็นความบาปทั้งสิ้น ไม่ว่าจะถูกจับได้หรือตั้งครรภ์หรืออะไรก็ตาม พวกเขากำลังสร้างความเสียหายอย่างมากต่อตนเองและต่อผู้อื่น สำหรับค่านิยมของคนในยุคปัจจุบันที่มีความเสรีทำในสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์คืนเดียวหรือความรักค้างคืน สิ่งเหล่านี้เป็นความบาปและต้องไม่เป็นค่านิยมของลูกพระเจ้า เราเห็นได้ว่าการติดสุรา ความเกลียดชัง และเหตุผลอื่นๆที่เป็นความผิดบาปอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ยังไม่ใช่เหตุผลสำหรับการหย่าร้าง แต่การผิดล่วงประเวณีกลับสามารถเป็นสาเหตุของการหย่าร้าง นั่นแสดงว่ามีบางอย่างที่ทรงพลังมากเกิดขึ้นในการกระทำทางร่างกาย และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมารซาตานจึงใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้มาก การมีความสัมพันธ์ทางกายภาพไม่นับว่าเป็นการแต่งงาน เพราะการแต่งงานคือการเป็นเนื้อเดียวกันและมีความหมายถึงการผูกพันที่มากกว่านั้น สิ่งนี้สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ ข้อ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กล่าวว่า นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันไม่มีสามีค่ะ พระเยซูตรัสกับนางว่า เธอพูดถูกที่ว่าไม่มีสามี เพราะเธอมีสามีถึงห้าคนแล้ว และคนที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีของเธอ เรื่องนี้เธอพูดจริง พระเยซูตรัสว่า หญิงที่พระองค์ตรัสด้วยที่บ่อน้ำของยาโคบ มีสามีมาก่อนห้าคน และชายที่เธออาศัยอยู่ด้วยในปัจจุบันไม่ใช่สามีของเธอ แน่นอนว่าผู้หญิงคนนี้กำลังมีความสัมพันธ์ทางกายกับชายที่เธออาศัยอยู่ด้วย แต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาเป็นสามีของเธอ การแต่งงานเกี่ยวข้องมากกว่าความสัมพันธ์ทางกาย แต่เป็นพันธสัญญา เป็นคำมั่นสัญญา ระหว่างชายและหญิงที่ผูกพันต่อกันและกัน โดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง
ความสัมพันธ์ทางเพศถูกสงวนไว้ในชีวิตสมรสเท่านั้น พระเจ้าปรารถนาให้เราสัตย์ซื่อในสิ่งนี้
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกสัตย์ซื่อดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยอันดีเลิศของพระเจ้า ไม่ตกอยู่ในบาปแห่งการล่วงประเวณี แต่ดำเนินชีวิตในความบริสุทธิ์และพระพรของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน